รวยอยู่แล้วก็จะรวยยิ่งขึ้นอีกนะครับ ผมมี mission คือภารกิจชีวิตผม ผมรวยแล้วรวยมากแล้ว แล้วไม่ทำงานทำงานตลอดชีวิตก็ยังได้แล้ว แล้วก็ตัวเองก็ประสบความสำเร็จในระดับโลกมาแล้ว คุณคิดดูมันจะขึ้นไงต่อ ขึ้นอย่างเดียว คือต้องทำให้พวกคุณรวยให้ได้ ต้องทำให้พวกคุณรวยดังและมีอิทธิพลในทางดี และเรามาช่วยกันเปลี่ยนประเทศกัน นี่คือ mission ชีวิตของผม ภารกิจชีวิตของผมมีอยู่ชัดเจนมากนะครับ ตื่นขึ้นมาผมอ่านมันทุกเช้า แล้วอ่านมันทุกเช้าแล้วพูดถึงมันจะต้องเป็นเรื่องเจาะจงเลยเรื่องของการศึกษาเรื่องของการการศึกษาที่แบบ ทั้ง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 คนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ สอนเขาให้มีทัศนคติมีมีอะไรที่ไปทำความรู้เอ่อมีความรู้ไปสร้างตัวให้รวยได้ และก็สอนเรื่องจิตวิญญาณด้วยให้คุณเป็นคนดีมีศีลธรรมด้วยนะครับ ในระหว่างที่ผมสอนให้คุณรวย และในระดับเดียวกันผมต้องการเปลี่ยนการศึกษาประเทศไทยสำหรับเด็กๆด้วยทำยังไงให้เขาเนี่ยให้เราทัดให้เราดีกว่าดีเท่าหรือเหนือกว่าพระชาติที่พัฒนาแล้วนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนี่ผมอ่านมันทุกเช้าเลยนี่ผมอ่านทุกเช้าว่าสิ่งนี้คือหน้าที่ชีวิตของผมนะครับ หาเงินนี่เรื่องกระจอกไปแล้วสำหรับผม เพราะว่ามันไหลเข้ามาตลอดเวลาไม่ต้องห่วงแล้ว มันแบบเข้ามาทุกนาทีเลยแบบรวยขึ้นตลอดเวลาเพราะนั้นผมไม่ต้องกลัวแล้ว ผมไม่ต้องห่วงว่าลูกลูกผมจะไม่มีกิน ลูกผมจะไม่มีเงินส่งลูก ผมจะไม่มีเงินผ่อนโน่นมันไม่ต้องห่วงเรียบร้อยทุกอย่าง take care ผมสร้างระบบผลิตเงินให้ตัวมันเอง หน้าที่ของผมคือทำยังไงให้ประเทศนี้รวยทำไงประเทศนี้มันต่อไปนี้กูไปไหนไม่ต้องขอวีซ่า พวกคุณไปไหนไม่ต้องขอวีซ่า คือเอ่อยกได้รับการเป็นพาสปอร์ตที่ทรงอำนาจที่สุดอันหนึ่งของโลก นี่คือ mission อันหนึ่งของชีวิตผม คุณมาร่วมช่วยกันเปลี่ยนโลกกับผมไหมนะครับสองอย่างนี้ education การศึกษาของประเทศเรา และ เอ่ออะไรอะเกียรติของประเทศไทยในเวทีโลก นี่แหละ ภารกิจชีวิตผม เพราะฉะนั้นคุณมาช่วยกับผม อะไรอ่ะมีสื่อที่สอนอะไรแปลกๆ ให้ความความเชื่ออะไรแปลกๆ กับคนไทยเยอะมากมายเลย มีความรู้อะไรแปลกๆแบบ คือไงไม่มีหลักการอ่ะพูดง่ายๆคือคนสอนเว้ยคนสอนสอนมาจากความคิดของเขาเองอ่ะซึ่งผมไม่ได้แบบนั้นเลยนะ ผมบอกได้เลยว่าไอสิ่งที่ผมสอนเนี่ยไม่มีอะไรมาจากผมเลย ผมเอามาจากหลักการที่มันเจ๋งที่สุดของโลก เข้าใจป่ะหลักการที่มันเจ๋งผมเสาะหาสืบมา ใช้กับตัวเองจนมันได้ผลเอามาแบ่งปันให้คุณ แล้วผมบอกได้เลยนะว่ากะคำเนี้ยคุณอาจจะช็อก ผมความรู้ของผมไม่ได้เอามาจากตัวเองความรู้ของผมเนี่ย ถ้ามันมาจากหัวผมผมต้องเช็คก่อน ว่ามันมีหลักการของโลกอยู่หรือไม่ ไม่ใช่อยู่ดีแม่งคิดขึ้นมาเอง จินตนาการขึ้นมาเอง แล้วก็มาสอนคนอื่นผิดๆงั้นไม่โอเค ซึ่งมีคนทำเยอะมากในสังคมตอนนี้ มันไม่โอเคนะครับผมคุณจะฟัง advice ฟังฟังอะไรอะฟังคำแนะนำของใครคุณ คือผมก็ไม่ได้บอกว่าคุณต้องฟังคำแนะนำของบัณฑิตแล้วแล้วใช่หมดไม่ใช่ผมบอกอย่างนี้ คุณอย่าเชื่อใครเลยในตอนแรกไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อใครทั้งสิ้นคุณ สืบความรู้ด้วยตัวเองลองใช้เองก่อน แล้วมัน work ได้ผลตามที่คุณต้องการแล้วชอบหรือว่าคุณเช็คกับตัวเองแล้วรู้สึกว่าแม่งใช่ว่ะ นั่นแหละ ก็อย่างที่พระพุทธเจ้าสอนจำได้ไหม กาลามสูตรกาลามสูตรบรรทัดสุดท้ายบอกว่าอะไรบรรทัดแรกๆบอกอย่าเชื่อโน่นอย่าเชื่อนี่อย่าเชื่อตำราอย่าเชื่ออ่าครูบาอาจารย์อย่าเชื่อในครั้งแรกเด้อบรรทัดสุดท้าย แต่คุณตั้งตั้งทบทวนหาบทสรุปของคุณเองแล้วเชื่อเสียงภายในของคุณโอเคไหมครับอ่ะผมจะบอกให้ว่าอ่าบอกเคล็ดลับที่บอกบอกเลยดีกว่าว่าผมผมแก้อะไรให้บีบีทำไมเพจเขาตอนแรกไม่ปังไม่ปังไม่ปังไม่มีใครสนใจ นะ ไม่ปังไม่ปังไม่ปัง ไม่คุณคุณรู้ไหมว่าผมไม่มีการแบบว่าคุณมาเจอผมเนี่ยผมไม่มีการแบบผมไม่ใช่ครูประเภทที่แบบโอ้ โอ้โอ้กลัวเสียน้ำใจ เฮ้ยกลัวกลัวว่าเดี๋ยวศิษย์แม่งจะไม่มาเรียนกับกูอีกกูผมรวยแล้วเข้าใจป่ะผมไม่ผมไม่มีการมาแบบโอ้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 คือผมก็ไม่ได้ไม่ได้ทำลายน้ำใจอะไรกันขนาดนั้นแต่ผมพูดตรงๆเข้าใจป่ะผมบอกอะไรไม่ผ่านก็ไม่ผ่านผมรู้ผมจะตัดสินคุณอะ เหมือนกับที่ตลาดตัดสินคุณ ตลาดเขาไม่มาเวลาคุณเรียนในโรงเรียนนะอาจารย์อาจารย์อาจจะ อะไรถ้าไปเรียนมหาลัยอาจารย์อาจจะหรือเรียนคนอื่นอ่ะเขาอาจจะแบบว่าเออแคร์ลูกศิษย์ไงกลัวไม่ได้ตังค์ แกแคร์ลูกศิษย์เฮ้ยเดี๋ยวลูกศิษย์แม่งโกรธกูแม่งไม่มาเรียนเว้ยเอ้ยเดี๋ยวมันเออโน่นนี่แต่ผมไม่แคร์ผมรวยแล้วอ่ะคือผมต้องการเห็นอย่างเดียวคือถ้าพวกคุณถ้าพวกคุณรวยขึ้นดังขึ้นอ่ะมันก็เป็นเครดิตให้ผมถูกป่ะ เออถ้าเกิดผมยังไงก็ต้องทำให้ได้แต่ละคนมันมี issue ต่างกันนะคนละคนละคนแต่ละคนมันมีประเด็นต่างกันนะเข้าใจป่ะพอมาเจอตัวผมเป็นแบบแบบส่วนตัวอย่างเงี้ยผมก็รู้ว่าอ๋อไอคนเนี้ยสำหรับเขานี่มันคือหัวใจมันอยู่ตรงเนี้ยหัวใจสำหรับคนนี้มันอยู่ตรงนี้ การถ้าเปลี่ยนตรงนี้มันใช่เลย ถ้าผมไม่พูดตรงๆหมดแต่แล้วเราสอนทุกคนเหมือนกันหมดเหมือนกับที่โรงเรียนมันสอนคุณอ่ะคือมึงเป็นยังไงกูไม่รู้พรสวรรค์เป็นยังไงกูไม่รู้มึงเรียนเลขตามนี้นะหนึ่งสองสามสี่แล้วมึงก็เรียนปหนึ่งปสองปสามปสี่ตามนี้หมดเลยนะมึงสูตรเดียวกันหมดเลยมันไม่ใช่อ่ะนี่เป็นเหตุผลที่คุณมี mentor ที่มีเหตุผลที่คุณมีโค้ชเพราะว่าเวลาผมเห็นผมผมมองคุณผมก็บอกว่าโอเคคนนี้มันต้องแบบนี้คนนี้ต้องแบบนี้คืออันนี้มันมาจากประสบการณ์การสอนการโค้ชคนเนี่ยผมก็เป็น conductor มาตลอดแล้วก็โค้ชคนในเรื่องของการเปลี่ยนชีวิตนะ ถ้าเรื่องธุรกิจมาตลอดพอเจอคนเยอะๆมันเริ่มรู้ไงมันเห็น part เดียวก็รู้แล้วว่าคนนี้แม่งคิดอะไรอยู่คนนี้มีปัญหาอะไรคนนี้แม่งอดีตมันมีอะไรบ้างมันแบกไหมผมเห็นคือเห็นหน้านี่รู้เลยอดีตมันเป็นอะไรมาบ้างเนี่ยอย่างตอนเจอเจอบีบีครั้งแรกเนี่ยคือรู้แล้วขายของไม่ได้เข้าใจป่ะ เข้าใจว่าแต่ว่าอ่ะที่สำคัญคือผมบอกให้เขาผมเห็นคลิปของเขาเนี่ยหลายๆรอบผมบอกว่าเฮ้ยน้องอย่างนี้ไม่มีใครดูหรอกอย่างนี้ไม่มีใครดูผมตัดสินคุณเหมือนผมตัดสินตลาดเข้าใจป่ะเวลาคุณมาเรียนกับผมอะโอเคอ่ะวันนี้วันนี้ promise สัญญาว่าจะมาจะมาจะมาสรุปให้ฟังโอเคอ่ะหกข้อที่เป็นกุญแจสำคัญนะครับของความรวยถ้าคุณรวยแล้ว ก็รวยขึ้นได้และมีความสุขขึ้นได้นะครับแล้วก็เป็นคนมีที่มีอิทธิพลในทางดีขึ้นได้ อันนี้จะมาจากหนังสือเอ่อ Law of Success นะครับ Law of Success เอ่อ กฎแห่งความสำเร็จ ของดรนโปเลียนฮิลคุณสังเกตไหมเวลาผมสอนเนี่ย ผมไม่ได้เอาแบบ เอาตามความคิดตัวเองเอาตามประสบการณ์ที่กูเคยไปสำเร็จเทเมามาแล้วกูก็มาบอกว่าโอเคแล้วก็แล้วก็พวกมึงก็สำเร็จเทเมาได้เหมือนกันเพราะกูก็ออกมาโอเคมันไม่ใช่ มันจะต้องมาจากหลักการเป็นเรื่องเป็นราวที่เขา research กันมาวิจัยกันมาแล้วก็ มาสอนให้พวกอ่ะพวกคุณฟังไปแล้วก็ ไม่ต้องเชื่อผมครั้งแรกก็ได้ แต่ทบทวนกับตัวเองว่า มันใช่หรือเปล่าในหัวใจคุณเพราะหัวใจคุณมันคือหัวใจคุณนี่คือจักรวาลส่งมาให้นะเว้ย มันจะรู้ทุกอย่างมันคือวิญญาณของคุณ มันจะรู้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าคุณนั่งสมาธิแล้วถามหัวใจของคุณคุณจะรู้ เข้าใจไหมนั่นนะคือที่จูนของคุณกับจักรวาลจูนกับพระเจ้าจูนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะใช้คำไหนก็ได้ว่าสามคำนั้นนะพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปัญญามมหาปัญญาหรืออะไรก็ได้ใช้คำเหล่านั้นแต่หัวใจของคุณถามหัวใจของคุณเนี่ยอันดับหนึ่งเลยและนั่นคือข้อแรกที่ผมจะสอนคุณคือข้อหนึ่ง คุณต้องฟังเสียงภายใน โอเคไหมฟังเสียงภายใน หมายความว่าอะไรเวลาคนมันมาเกิดเวลาคุณมาเกิดเนี่ย เอ่อผมมีมันมีจุดประสงค์นะคุณไม่ได้เกิดมาแบบไม่มีจุดประสงค์นะ คุณเกิดมามีจุดประสงค์ ที่จะทำอะไรพิเศษบางอย่างในแบบของคุณเองเลยอะในแบบของคุณเองไม่ไม่เหมือนเลยแล้วไอ้ที่มันแปลกคือว่าคนมันพยายามไปแข่งกัน คุณพยายามไปแข่งเขาอาจจะเป็นคุณก็ได้พยายามไปแข่งกับเขาในเรื่องที่คุณเองไม่เก่ง ข้อสำคัญเวลาผมเจอคนเวลาผม coaching private coaching ผมก็จะบอกว่าโอเคน้องฟังดีๆนะ น้องมีจุดเด่นแบบนี้ ไอ้เรื่องที่น้องแข่งอยู่มึงอย่าไปแข่งกับเขาคุณไปไปสู้เขาทำไมอ่ะไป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 อ่ะอย่างอย่างอย่างเอ่อ เอ่ออย่างกันดั้มอย่างเงี้ยกันดั้มกันดั้มเขาก็เป็นเอ่อเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์มาเป็นเทรนเนอร์มาเอ่อสักพักหนึ่งละ เอ่อกันดั้มเดินผ่านนิดนึงเดินผ่านปั๊บเดินผ่านปั๊บให้เขาเห็นแบบฟึบพอเร็วๆนะเร็วๆนะไม่ต้องเร็วไม่ต้องพูดอะไรมากมายโอเค
เร็วพอไหม
กันดั้มกันดั้มที่หล่อๆอ่าช้าๆ slow motion จะได้พูดถึงว่าถึงใครอยู่ไม่ต้อง insert ภาพให้มูเสียเวลา
อย่าอยู่นานเดี๋ยวคนเสีย
ไม่ต้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกศิษย์ผมไม่มีการเดินถังค่อมเดินขึ้นมาเลยเดินแบบสง่าผ่าเผยพี่ดูเด้ นั่นแหละนี่คือลูกศิษย์ผมมันต้องยืนหลังตรงเท่ไม่ต้องยืดยืดไม่ต้องไปเกล เนี่ยไม่ผู้ชายไทยแม่งชอบอย่างเงี้ยไม่ไม่โอเคเด็ดขาดโอเคป่ะนี่อากันดั้มโอเคออกไปได้ละ คนนี้ก็ฮ่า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 อย่างนี้แหละโอเค
มันมัน
เมื่อกี้พูดอะไรวะลืมไปแล้ว
ว้าวสามพันกว่า
ลืมไปแล้วพูดอะไรวะอ๋อกันดั้มโอเคผมบอกว่ากันดั้ม น้องจะน้องเขากำลังจะแบบโชว์เพาะกายของเขาไงว่าฉันแข็งแรงฉันนี่ฉันนี่แล้วก็แข่งกับคือโชว์ให้พวกผู้ชายทั้งหลายแหล่หลายแหล่เห็นว่า เฮ้ยมึงเห็นหรือเปล่ากูไม่ต้องใช้ยา แค่เห็นมากูอายุเท่าไหร่เองยี่สิบกว่าเองยี่สิบต้นๆเองอายุยี่สิบเจ็ดแต่กูไม่ต้องใช้ยานี่เขาแล้วเขามาเจอผมแล้วผมก็ช่วยเขาปรับมาตอนไปทำออนไลน์จากตอนแรกเจอพี่ได้เท่าไหร่
ก็ไม่ถึงแสนครับหลัก
ไม่ถึงแสนต่อเดือนอ่าเขามา coaching กับผมตอนนี้เท่าไหร่ห้าแสนกว่า
สิบเท่าเลยครับ
อ่าห้าแสนกว่าต่อเดือนสิบเท่าเลยเหรอ
ล้าน เท่า
ถึงเหรอวะ เขาก็แสนไม่ถึงแสนนะก็แปลว่าห้าหมื่นเลยถ้าเป็นจะเป็นห้าแสน
ใช่ครับผม
อ่าโอเคห้าหมื่นต่อเดือนกลายเป็นห้าแสนต่อเดือน มาโอเคเป็นสิบเท่า
เท่าเลย
ตอนนี้เดี๋ยวจะปั้นให้เป็นหลายล้านวันนี้มันมันห้าแสนไม่ไม่พอไม่พอไม่พอใช้อ่ะน้องเดี๋ยวน้องจะมีลูกมีเลิกอะไรก็ไม่พอใช้หรอกส่งลูกไปโรงเรียนอินเตอร์ก็ <laughs> ไม่พอใช้หรอกห้าแสนโอเคป่ะอ่ะ ข้อสำคัญคือ แล้วพอพอผมผมผมก็จะพูดบ่อยๆผมเจอเขาแล้วผมผมไปดูเพจของเขาไงแล้วก็บอกว่าเฮ้ย ไม่ใช่ว่ะน้องจะขึ้นต้องขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วและอีกระดับหนึ่งของน้องไม่ใช่การโชว์กล้ามแล้วก็แบบเห็นเห็นทุกทีก็เปลือยเครื่องครึ่งเห็นทุกทีก็แบบครึ่งครึ่งตัวเปลือยครึ่งตัวตลอดโชว์กล้ามตลอดอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกไม่ใช่ว่ะน้องต้องขึ้นไปอีกระดับหนึ่งละก็เลยแบบเออน้องต้องแบบให้มันดูแพงหน่อยแล้วไปแข่งอะไรเรื่องที่แข่งไม่ได้เอ้ย ต้องต้องแข่งเรื่องที่คนอื่นไม่มีเอางี้ดีกว่าเพราะเนี่ยผมจะสอนพวกคุณด้วยคุณต้องแข่งเรื่องที่คุณได้เปรียบ เข้าใจเปล่ามึงอย่าไปแข่งเรื่องที่มึงเสียเปรียบไม่แข่งทำไม แล้วโรงเรียนไม่เคยสอนนะผมบอกวันนี้ผมสอนพวกคุณแพงมากเลยนะอย่าแข่งเรื่องที่ตัวเองไม่ได้เปรียบ คุณต้องแข่งเรื่องที่ตัวเองได้เปรียบเท่านั้นแต่โรงเรียนไม่จะสอนยังไงรู้ป่ะ ถ้ามึงไม่เก่งถ้ามึงเก่งเรื่องไหนมึงใช้เวลากับมันน้อยหน่อย อะไรมึงสอนยังไงเนี่ย แต่มึงไปใช้เวลากับเรื่องที่มึงห่วยเยอะขึ้น แค่นี้ก็ไม่ make sense แล้วครับในโลก get ป่ะเดี๋ยวฟังพูดอีกทีนะไม่ใช่คนไทยอย่างไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียวนะที่ทำแบบนี้ เมืองนอกก็ทำกัน ถ้าทุกวิชาถ้าทุกวิชาได้ A หมดแล้วมีวิชาหนึ่งได้ F เขาจะให้คุณไปเรียนวิชาไหนมากขึ้น วิชาที่คุณได้ F แทนที่จะไปบอกว่ามึงแข่งเรื่องที่มึงได้เปรียบถ้ามึงเก่งเรื่องนี้มึงโฟกัสไปเลยถ้ามึงชอบแล้วคุณรู้ไหมว่าคนอ่ะมันจะชอบสิ่งที่ตัวเองเก่ง พูดอีกทีนะ พอเรื่องที่ไหนเก่ง คุณก็จะชอบทำเรื่องนั้นมากขึ้นจริงหรือเปล่า แล้วมันจะเป็นมันจะเป็นวงจรแบบนี้เฮ้ยพอกูเก่งเว้ย กูชอบเรื่องนั้นกูก็ทำเพิ่ม พอชอบเรื่องนั้นเพิ่ม พอมันไปทำเพิ่มมันก็เลยเสือกยิ่งเก่งขึ้น เก็ตป่ะพอเก่งขึ้นกูยิ่งชอบทำเข้าไปใหญ่ ก็เลยเก่งขึ้นอีกมันก็จะเป็นวงจรอย่างนั้นน่ะ พอเก่งพอพอชอบทำมันก็จะทำมากขึ้นพอคนทำมากเวลาทำอะไรมากขึ้นมันก็เก่งขึ้น เข้าใจป่ะผมอย่างผมชอบสอนอย่างเงี้ยพอทำมากขึ้นทำทำบ่อยๆเพราะชอบสอนชอบชอบมึงทำแบบมึงไม่จ่ายตังค์กูก็ทำถ้าแต่แต่แต่จ่ายตังค์ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> แต่จ่ายตังค์มันแบบว่าเป็นการเป็นการอะไรอ่ะมันมีมันเหมือนคนให้คุณค่ากับเราสอนฟรีแม่งแบบว่า คนดูถูกเข้าใจป่ะคนดูถูกคนไม่ยอมทำตามเฮ้ยมันสุดไม่สวยเลยไม่ได้เรา เราต้องดูเราต้องเอาความสวยเป็นหลักอะนะ เราต้องเอาความสวยเป็นหลักอะ เอาตรงไหนดี นี่ ไม่ค่อยโฆษณา product เลยเนี่ย <laughs> โอเคโอเค คิดถึงไหนละ
เรื่องพัฒนาความสามารถ
เออนี่คุณคุณคุณแค่นี้ข้อนี้คุณก็ตื่นรู้แล้วนะฟังใช่หรือเปล่าผมพูดถูกหรือเปล่าคุณต้องแข่งเรื่องที่คุณได้เปรียบเท่านั้น ถ้าคุณไม่อ่ะอย่างกันดั้มเนี่ยผมมองปลาดเดียวผมก็รู้ละ เออข้อข้อข้อแตกต่างผมรู้จักเขามานานเขามา train ผมตั้งเยอะนะเขา train ผมในเรื่องของเอ่อบิวกล้ามอะไรเงี้ยบิวกล้ามแล้วก็บิว six pack บิวหุ่นอะไรเงี้ยแกทันดั้มมา train ผมแล้วเขาก็น่ารักมากเขาแบบอาสาสมัครมา train แล้วก็แบบตามติดตามผลคอยดูแลที่ผมมีบาดเจ็บสักพักหนึ่งไงเขาก็คอยดูแลพาหมอกายภาพบำบัดมาดูให้ถึงบ้านเลยเว้ยถึงหมอออกมาจากคือบัณฑิตไม่เคยออกจากบ้านไง หมอนี่ต้องลากไอ้เครื่องเลเซอร์มาทุกครั้งนะเว้ยทุกครั้งลากคือหมอบอกว่าไม่เคยออกจากคลินิกของเขาเลย นอกจากสำหรับอาจารย์บัณฑิต โอ้โหคุณคิดดูขนาดหมอต้องมาหาผมถึงบ้านนะ get ไหมแล้วก็ขนาดคนตัดผมอ่ะคุณรู้ไหมเดี๋ยวผมผมไม่ได้ไปร้านตัดผมมาประมาณสองปีแล้วนะเพราะลูกศิษย์ที่เป็นเป็นร้านคุณอนันต์อ่ะลูกศิษย์ที่เป็นที่เป็นเอ่อเป็นช่างตัดผมมาตัดให้ถึงบ้านเลย เขาแบบว่าอาจารย์อาจารย์ เอ่อผมผมเซ็ตให้แล้วนะห้ามไปตัดที่อื่นแล้วนะอาจารย์ต้องผม อะไรอ่ะแล้วเขาก็มาตัดให้ถึงถึงบ้านเลยแล้วมีใคร นวดหน้า
อ่า
นวดหน้าก็มานวดถึงบ้านนวดจนหน้าเรียวขนาดเนี้ยคุณหน้าเด็กลงขนาดเนี้ย จะปีหนึ่งแล้ว <laughs> นวดมาจะปีหนึ่งแล้วจำได้ว่าเริ่มวันที่เจ็ดธันวาปีที่แล้ววันเกิดผมพอดีนี่จะปีหนึ่งแล้วหน้าถึงได้เหล็กลงอันคุณอะไรนะนุโปรโมทให้เขาเลยคุณอ้อยอืมอ่ะ เออเราจะพูดเรื่องอะไรว่าดัน ดันออกนอกเรื่องไปซัก
ทำที่ถนัดทำที่ถนัดอาจารย์ถนัดอยู่ที่บ้าน
ไม่ต้องมีใครบ่นมานะจ๊ะว่าอาจารย์พูดมากไปมีคนหนึ่งบอกมีคนเมื่อกี้ไม่แอบไปเห็นคอมเมนต์อาจารย์พูดมากไป อาจารย์นะอาจารย์หน้าตาก็หล่อหน้าเด็กคิดบวกนะแต่ขอแต่พูดมากไปสงสัยเขาดู YouTube ไงเพราะ YouTube ก็อาจจะไม่ชินกับไลฟ์ คือ feel live feel live Facebook มันเป็นแบบนี้ไงมันเป็นแบบพูดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยโอเคถ้าอยากจะดูให้มันกระชับก็ไปดูคลิปนะครับไปดูคลิปอืมโอเค